ครับออกไปนะครับ สวัสดีครับ เลิกงานแล้วครับ ผมนอนครับตาเปิดแล้วจะหลับแล้ว ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับตอนนี้ดาบวุฒิกำลังเสร็จปฏิบัติหน้าที่เสร็จ
จะไปนอนนะครับตาเปิดแล้ว
เรียบร้อยกลับบ้าน อ่าปืนแล้วครับ
ตาเปิดง่วงนอน
ดูป้ายดูหมวกเท่มาก
สิบสองชั่วโมงครับ สองชั่วโมงครับ
กี่ชั่วโมงแล้วกี่ชั่วโมงครับกี่ชั่วโมงครับปฏิบัติหน้าที่กี่ชั่วโมง
สิบสองชั่วโมงเลยครับ
กี่ชั่วโมงนะ
สิบสองชั่วโมง
สิบสองชั่วโมง
อันนี้หนึ่งชั่วโมง
วันนี้อากาศแจ่มใสใช่ไหม
<laughs> ร้อนครับร้อนนี่ร้อนนี่ร้อนเลย
แจ่มใสไหมอากาศวันนี้
ร้อน
เมื่อคืนได้อาบน้ำไหมเมื่อคืนเนี่ย
ไม่อาบ
ทำไมไม่อาบ
อาบแป้งอย่างเดียว
อากาศชุ่มฉ่ำจะตายเมื่อคืนนี้
แป้งป๋องละสองป๋องละ
ที่สระไงที่สระ
<laughs> ไม่ไหว เอาไว้ดองปลา เอาไว้ทำปลาร้า
น้ำปลาร้าใช่ไหม
ให้เกลือแบบนี้
โอเคโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับกลับบ้านนะครับเดินทางปลอดภัยครับผมสวัสดีครับ